สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูรายละเอียดกิจกรรมใหม่ๆที่อัปเดตเข้ามาตอน 10 โมงเช้าของวันนี้นะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ Global บ้างนะครับ บอกเลยว่ามีแต่กิจกรรมดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูกิจกรรมเนี่ยผมจะให้ดูตัวละครที่ผมใช้งานอยู่แบบคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้คือตัวละครสายฟรีนะครับที่ผมเล่นมาประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะครับผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย ID ของผมก็ถือว่ามาไกลพอสมควรเลยนะครับ ก็พลังรวมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 700,000 นะครับผม ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปรีวิวแยกย่อยออกมาต่างหากให้ดูกันนะครับ สำหรับกิจกรรมต่างๆที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับ ผมขอเรียกชื่อกิจกรรมพวกนี้ว่าเป็นกิจกรรมเปลี่ยนไก่ให้กลายเป็นเทพนะครับผม เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก่อนที่กิจกรรมจะอัปเดตเข้ามานะครับ พลังผมยังอยู่แค่ 400,000 อยู่เลยนะครับ <laughs> แต่พอวันนี้เนี่ยกิจกรรมใหม่อัปเดตเข้ามาเนี่ยผมสามารถเพิ่มพลังตัวละครมาได้อีกตั้ง 300,000 กลายเป็น 700,000 เลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับ ที่อัปเดตเข้ามาวันนี้เนาะก็จะเป็นกิจกรรม Diamond Shop นะครับนี่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวหาแป๊บนึงตรงนี้นะครับ เพราะว่ากิจกรรมด้านบนเนี่ยพวกนี้จะเป็นพวกกิจกรรมเติมเงินทั้งหมดนะครับ แต่ว่ากิจกรรมที่เราสามารถเล่นได้แบบฟรีๆเนี่ยก็เริ่มจากกิจกรรม Diamond Shop เนาะ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมร้านค้าไอเทมลดราคานั่นเองนะครับผม ซึ่งไอเทมที่มีให้เราเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมถังเบียร์นะครับผมหินม่วงอัพดาวตัวละคร เหรียญ spin วัตถุดิบอัปเกรดเรือนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนต้องการอะไรเนาะ เพราะว่าทุกอย่างในร้านค้าเนี่ยจำเป็นต่อการพัฒนาตัวละครทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าจะถามผมว่าแนะนำว่าจะซื้ออะไรดีเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ดู ID ของเราเองก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมันขาดอะไรหรือว่าเราซื้ออะไรมาแล้วเนี่ยมันสามารถอัปเกรดตัวละครในทีมเราได้บ้างนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าใครมีเพชรเหลือเยอะๆเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะของในร้านค้าเนี่ยจะถูกกว่าเราซื้อในช่องทางกิจกรรมอื่นๆเยอะเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าใครมีเพชรไม่พอเนี่ยก็มีอยู่ 2 ทางเลือกนะครับ 1 ก็คือทำใจนะครับผม <laughs> หรือ 2 ก็ต้องคือเติมเงินเพิ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมต่อไปก็เป็นกิจกรรม Anchor Adventure Shop นะครับผมก็เป็นกิจกรรมนะครับที่ให้เราเนี่ยสะสมสมอเรือนะครับ แล้วก็เอาไปแลกของรางวัลในร้านค้าเนาะซึ่งก็มีแต่ของน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับผม แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะผมแนะนำว่าให้แลกตั๋ว arena ไว้บ้างนะครับผมเพราะว่าตั๋ว arena เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเราจะไปทำกิจกรรมเอาชิ้นส่วนตัวละครในฟังก์ชัน Expert เนี่ยมันจะมีบางตัวละครนะครับที่บอกว่าต้องไปลง arena ให้ชนะกี่ครั้งต้องทำ damage ให้ได้เท่านั้นเท่านี้นะครับซึ่งบางตัวละครนะมันบังคับให้ลงในลีกแบบ Marine นะครับผม Marineford แบบว่าที่ต้องใช้3ตั๋วในการลงอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยจะช่วยตอบโจทย์เราได้เยอะมากๆนะครับผมก็ซื้อไปประมาณ 400-500 ใบเหมือนกันนะครับผมก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมแนะนำเลยก็คือกล่องทหาร1ดาวนะครับผม1ดาวม่วงนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้ากล่องนี้เนี่ยหลังจากที่เราซื้อมาเนี่ยเราจะได้ทั้ง6ตัวละครเลยหรือเปล่านะครับแต่ถ้าได้ทั้ง6ตัวละครเลยเนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มนะครับผมเพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงนะใช้ถึง 2,050 ชิ้นเลยนะครับผมสำหรับเจ้าชิ้นส่วนของสมอเรือเนี่ยเราสามารถหาได้จากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสุ่มวงล้อสปริงนะครับสุ่มกาชาแก้วเบียร์หรือว่าสุ่มกาชาถังเบียร์เนี่ยมันก็จะมีสมอเรือแจกเรามาด้วยเนาะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนึงนะครับที่เราสามารถหาสมอเรือได้ก็คือเข้ามากดรับหีบครับผมหีบสมบัติเนาะในฟังก์ชัน Adventure ตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่เรากดรับนะครับจะมีโอกาสได้รับสมอเรือเนาะยิ่งถ้าเราปล่อยเอาไว้นานเนี่ยจำนวนสมอเรือที่ได้มันก็เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ยังไงก็ลองเก็บสะสมสมอเรือแล้วก็เอามาแลกของรางวัลที่ต้องการเพื่อที่จะพัฒนาตัวละครไปอีกได้นะครับ โอเคมาดูกันที่กิจกรรมต่อไปนะครับผม สำหรับกิจกรรมต่อไปเนี่ยก็เป็นเหมือนกับกิจกรรมที่มีมาทุกๆรอบนะครับก็จะเป็นกิจกรรม Lucky Spin Chip เนาะสุ่มสปินตามจำนวนที่กำหนดนะครับก็รับของรางวัลไปเลยกิจกรรมต่อมาก็เป็น Exclusive Recruit นะครับก็เป็นการสุ่มตู้กาชาถังเบียร์นะครับสุ่มครบตามจำนวนที่กำหนดก็เหมือนเดิมครับรับของรางวัลทั้งหมดไปได้เลยกิจกรรมต่อมานะครับ Great Pirate Recruit นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมสุ่มกาชาแก้วเบียร์นะครับผมสุ่มครบตามจำนวนที่กำหนดก็สามารถรับของรางวัลไปได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำกันทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับถ้าใครดองไอเทมเอาไว้เยอะเนี่ยก็สามารถเอามาทำรอบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมต่อไปนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมนะครับที่ให้ผู้เล่นเนี่ยสะสมนะครับผมแต้มวิญญาณสีฟ้าแล้วก็สามารถเอามาแลกของรางวัลได้นะครับซึ่งของรางวัลในร้านค้าเนี่ยบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นทีเด็ดเป็นไฮไลท์ของการอัปเดตครั้งนี้เลยนะครับเพราะว่าของรางวัลที่มีให้แลกเนี่ยมีแต่ของดีๆและดีมากๆทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งของรางวัลที่ผมแนะนำนะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะแลกมาไว้นะก็จะเป็นทหารระดับ4ดาวนะครับทหารระดับ1ดาวแล้วก็ทหารระดับ1ดาวส้มเนาะ พวก4ดาวม่วง1ดาวม่วงเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าแลกเก็บไว้ได้ก็ควรจะแลกเก็บไว้เนาะอย่างแรกที่ควรแลกเก็บเอาไว้เลยก็คือทหาร4ดาวม่วงนะครับเราสามารถแลกได้สูงสุดแค่2ชิ้นเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ทหาร1ดาวส้มนะครับถ้าใครอยากจะอัพตัวละครเป็น1ดาวปีกเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้ทหาร1ดาวส้มเป็นวัตถุดิบเนาะใช้จำนวน 8,000 แต้มนะครับถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะแต่มันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราจะได้มาเนาะเพราะว่าเราจะอัปเกรดตัวละครขึ้นไปมีปีกได้เลยนะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับส่วนการ์ด1ดาวม่วงเนี่ยถ้าแต้มมันเหลือจริงๆก็สามารถแลกไว้ได้นะที่ตัวละครของผมพัฒนาไปได้ไกลเนี่ยหลักๆเลยก็มาจากกิจกรรมอันนี้นั่นเองนะครับผมหรือว่าใครจะเอาไปแลกไอเทมอย่างอื่นก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยต้องการไอเทมอะไรเพื่อที่จะมาพัฒนาตัวละครภายในทีมนะครับ สำหรับแต้มวิญญาณสีฟ้านะครับตรงนี้เนาะหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเราสามารถหาได้จากไหนนะครับ สำหรับแต้มวิญญาณสีฟ้านะครับเราสามารถหาได้จากการย่อยตัวละครระดับ3ดาวขึ้นไปเนาะกดไปที่ฟังก์ชัน Altar นะครับที่เป็นรูปเกคโคโมเลียเนาะแล้วก็เลือกมาที่รูปเกคโคโมเลียนะครับนี่นะครับทุกครั้งที่เราเอาตัวละครระดับ3ดาว4ดาว5ดาวมาย่อยเนี่ยเราจะได้รับนะครับผมชิ้นส่วนแต้มวิญญาณสีฟ้านะครับยิ่งจำนวนดาวเยอะเนี่ยของรางวัลที่ได้เป็นแต้มสีฟ้าเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนะครับสังเกตจากตัวละคร5ดาวนะครับย่อย1ตัวนะครับเราจะได้แต้มวิญญาณสีฟ้ามาถึง260ชิ้นเลยนะครับผมย่อย10ตัวก็ได้ 2,600 แล้วนะครับผมถ้าย่อยครบ100ตัวก็ได้ 26,000 เลยนะสามารถแลกอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเนี่ยผู้เล่นดองตัวละครเอาไว้เยอะมากน้อยขนาดไหนเนาะสำหรับผมเนี่ยแนะนำว่าถ้าจะทำกิจกรรมเนี่ยต้องวางแผนให้ดีหน่อยนะครับผมเพราะว่าแต้มที่ใช้แลกเนี่ยมันใช้เยอะแล้วก็ตัวละคร5ดาวเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นวัตถุดิบจำเป็นที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครนะครับยังไงก็แนะนำว่าลองคำนวณกันให้ดีก่อนละกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมต่อไปนะครับกิจกรรมต่อไปเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมแบบคาบเกี่ยวกับกิจกรรมก่อนหน้านี้เนาะตอนแรกเนี่ยเรามีกิจกรรม Diamond Shop แล้วใช่ไหมกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมอันนี้เลยนะครับผม Accumulate นะครับ Diamond Event จะเป็นกิจกรรมสะสมใช้จ่ายนะครับนั่นหมายความว่าทุกครั้งเนี่ยที่ผู้เล่นนะครับใช้เพชรในการซื้อไอเทมต่างๆเนี่ยจำนวนเพชรที่ใช้ไปมันก็จะขึ้นในกิจกรรมนี้นะครับก็ถ้าผู้เล่นนะครับใช้เพชรครบตามจำนวนที่กำหนดเนี่ยก็สามารถรับของรางวัลตามที่เราทำครบได้เลยนะครับซึ่งก็มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าเราใช้ครบ 2,000 เพชรเนี่ยเราจะได้แต้มวิญญาณสีฟ้ามาถึง 1,000 ชิ้นแบบฟรีๆเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ทำไปแล้วทั้งหมด 16,890 เพชรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเกินโควต้าไปหน่อยนะครับผมตอนแรกกะว่าจะเอาแค่ 15,000 นะครับแต่ว่าพอดีเนี่ยมันมีของหลายๆอย่างที่ผมต้องการเนาะก็เลยซื้อเกินไปนะครับสำหรับอันนี้นะครับก็ใครมีเพชรเยอะก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับถ้าใครมีเพชรน้อยก็รอไว้กิจกรรมวนกลับมาในรอบต่อๆไปก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมต่อไปนะครับสำหรับกิจกรรมต่อไปก็เป็นกิจกรรม Blacksmith Event นะครับผมก็เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถอัปเกรดนะครับ หรือว่าเลื่อนขั้นอุปกรณ์สวมใส่ให้มีระดับที่สูงขึ้นได้นะครับ โดยใช้อุปกรณ์เดิมพร้อมกับเงินเบรีแล้วก็เพชรฟ้าอีกจำนวนหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นนะครับผู้เล่นยังสามารถอัปเกรดชุดระดับ 6 ดาวแดงนะครับ ให้กลายเป็นชุดเซตในตำแหน่งต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ก็คือกดมาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เนาะมันจะมีชุดเซตให้เราเลือกทั้งหมด 5 เซตนะครับผมก็จะมีครบทุกตำแหน่งเลย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง Slasher นะครับตำแหน่งกัปตัน ตำแหน่ง shooter ตำแหน่ง support แล้วก็ตำแหน่ง fighter นะครับ ซึ่งชุดเซตเนี่ยบอกเลยว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง perfect สำหรับตัวละครมากๆนะครับผม แต่ว่ากว่าจะแลกได้เนี่ยต้องหมดเยอะเลยนะครับ ใช้เงินเบรี100 ล้านนะครับ แล้วก็ใช้เพชรจำนวน 20,000 เพชรนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าใครมีเพชรแล้วก็เงินไม่พอ แนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้ก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่ากิจกรรมแบบนี้เนี่ยมันจะอัปเดตเข้ามาหรือว่ามีวนมาให้เราทำเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็เป็นอีกกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับ ยังไงก็ลองเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นกิจกรรมสะสมลูกเต๋านะครับ ก็เหมือนกับในรอบที่แล้วเลยนะครับผม เมื่อเราสะสมลูกเต๋าครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ ก็สามารถรับของรางวัลไปได้เลยนะครับผมสำหรับลูกเต๋าเนี่ยก็หาได้จากการเล่นกิจกรรมสุ่มวงล้อสปินนะครับ สุ่มกาชาแก้วเบียร์แล้วก็สุ่มกาชาถังเบียร์นั่นเองนะครับผม โอเค ต่อไปเราไปดูกันที่กิจกรรมสุดท้ายกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกรับไอเทมหรือว่าตัวละครต่างๆที่ต้องการได้เลยนะครับเพียงแต่ว่ามันใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะเนาะกิจกรรมนี้เนี่ยจากที่ผมลองดูคร่าวๆนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับผู้เล่นสายเปย์ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีเนี่ยการที่จะทำกิจกรรมพวกนี้เนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมอยากจะได้ตัวละครนี้นะครับ ผมมาเจนแลนเนาะผมต้องใช้ไอเทมลูกระเบิดนะครับจำนวน 30 ลูกในการแลกเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่แค่ 18 ลูกเองนะครับ ทั้งที่ผมก็ทำกิจกรรมสุ่มกาชาทำกิจกรรมหมุนวงล้อสปินอะไรไปเยอะมากนะครับผมหมดไปเป็นหมื่นเพชรอะ ลูกระเบิดที่ผมได้เนี่ยได้มาแค่ 18 ชิ้นเองนะครับ เป็นอะไรที่น้อยมากๆเนาะนี่นะครับไอเทมจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างก็คือไอเทมลูกระเบิดกับไอเทมคัมภีร์นะครับไอเทมคัมภีร์เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการสุ่มของรางวัลที่เราจะสามารถแลกได้เนาะของรางวัลที่สามารถแลกได้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ 3 แบบนะครับ เป็นตัวละครระดับ Epic Hero ก็คือจะเป็นตัวละครสังกัด INT กับสังกัดไซโคเนาะแล้วก็เป็นตัวละครฮีโร่ธรรมดานะครับ ก็จะเป็น 4 สังกัดพื้นฐานเนาะแล้วก็จะเป็น artifact นะครับผมก็จะเป็นพวกอาวุธของตัวละครต่างๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละมันใช้ไอเทมระเบิดแลกในการใช้ในการแลกเนี่ยเยอะมากนะครับ เราสามารถกด refresh ได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมได้มาเจนแลนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าผมอยากได้ตัวละครอื่นผมก็กด refresh นะครับอ่ะได้โมเลียไม่อยากได้นะครับ ไม่อยากได้อีกครับผมสมมุติว่าผมอยากได้ S นะครับผมก็ต้องไปหาลูกระเบิดมาจำนวน30ลูกถึงจะแลกได้เนาะเช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นตัวละครระดับ Epic Hero นะครับเราก็สามารถสุ่มหาได้เลยสมมุติว่าถ้าผมอยากได้ตัวละคร ROKI นะครับเนี่ยพอผมสุ่มมาเจอแล้วเนี่ยผมก็ต้องไปหาไอเทมลูกระเบิดมา50ลูกนะครับถึงจะสามารถแลกได้นะครับผมเช่นเดียวกันไอเทม Artifact นะครับผม เราก็สามารถใช้คัมภีร์ในการสุ่มได้นะครับอยากได้ไอเทมไหนก็สุ่มไปเรื่อยๆเนาะแต่อย่าลืมนะครับสังเกตที่ลูกระเบิดนะครับใช้ลูกระเบิดถึง80ลูกเลยนะครับผมถึงบอกนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เปย์หนักๆหรือไม่ก็ดองไอเทมกิจกรรมไว้เยอะนะครับเพราะว่าเจ้าไอเทมลูกระเบิดเนี่ยมันสามารถหาได้จากกิจกรรมสุ่มกาชาถังเบียร์นะครับผมกิจกรรมหมุนวงล้อนะครับแล้วก็กิจกรรมสุ่มกาชาแก้วเบียร์นะครับแต่ยังไงแล้วเนี่ยกิจกรรมมันเพิ่งมาวันแรกนะครับผมแนะนำว่าก็ให้รอดูไปก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีโค้ดอะไรใหม่ๆนะครับที่ทางทีมงานแจกมาให้เนาะแล้วก็อาจจะมีเจ้าไอเทมลูกระเบิดเนี่ยเป็นรางวัลอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูใกล้ๆก่อนหมดกิจกรรมแล้วกันเราอาจจะ ได้ทีมงานได้โค้ดนะครับมาสัก10ลูก20ลูกเนี่ยก็สามารถแลกตัวละครได้1ตัวแล้วนะครับผมยังไงก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างก็คือกิจกรรมเกาะจายานะครับผมก็เพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมเนี่ยก็สามารถรับของรางวัลกันได้ทันทีแบบฟรีๆทุกวันเลยนะครับผมก็มีเพชรมีถังเบียร์มีนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้มาฟรีๆนะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็มีแต่กิจกรรมที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับผมยังไงก็ลองบริหารจัดการทรัพยากรต่างๆกันดูนะครับวางแผนก่อนทำกิจกรรมให้ดีนะครับผมคำนวณให้ดีว่าถ้าเราลงทุนไปแล้วเนี่ยมันจะคุ้มกับผลตอบแทนที่เราจะได้รับหรือเปล่าเนาะก็ทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อที่จะได้รับรางวัลแบบคุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยคุ้มมากๆนะผมสามารถอัปเกรดตัวละครเป็น1ดาวส้มได้ถึง2ตัวเลยนะครับผมอัปเกรดตัวละคร4ดาวม่วงได้อีก4ตัวเลยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเดี๋ยวลองมาดูค่าพลังเนาะ นี่นะครับใน PVP เนี่ยผมจัดตัวละครแบบเนี้ยค่าพลังผมอยู่ที่ 715,028 แต้มเลยนะครับผมเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยสามารถไต่ PVP ได้สบายเลยนะครับส่วนใครที่ตั๋ว PVP ไม่พอก็อย่าลืมเข้าไปซื้อในร้านค้ากิจกรรมสมอเรือด้วยนะครับผมโอเคก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะพอมีประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ